ทำไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันมึงจะเต้นแบบป้าอะไรนะ
เออ ฮะ
ป้าอะไรนะที่เขาเต้นอ่ะยืนกับผัวเขา
ป้าอะไร อ๋อเออเอออยากเต้นได้ไหมอะ
อ่ะยืนอ่ะไม่ต้องยืน
ฮะ
เงยกล้องขึ้น
นี่
กุหลาบหอมโชะ
เออ
กุหลาบหอมโชะ กุหลาบหอมโชะ จีจี จีจี กุหลาบหอมโชะ
มันไม่ได้
กุหลาบหอมโชะ อะไรกดแบนก่อนแป๊บนึงใครปักดี กุหลาบหอมโชะ กุหลาบหอมโชะ มึงแต่ว่านะหุ่นยนต์อ่ะกูทำให้มึงดูก่อนอ่ะ ถ้ากุหลาบพูดว่ากุหลาบหอมโชะ
อ่า
กูก็ไม่รู้กุหลาบหอมโชะคืออะไรแต่มึงต้องพูดกุหลาบหอมโชะเขาส่งอะไรแล้วพูดแบบนั้นเราต้องทำเป็นหุ่นยนต์เราเขาจะมีหุ่นยนต์น่ารักแบบญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็อาจจะ
ก็ว่าภาษาอีสานนะเออ
อ๋อ เอ๊ะ กินไอศครีม หัวใจ
เดี๋ยว
หัวใจ
มันมันสิโดนแบนอันเนี้ยนะไอศกรีมนั่นแหละ
กุหลาบหอมกุหลาบหอมโชะ ฮะไอศครีม
มันสิโดนแบน
ไอ โดนอะไรเขาเลียไอศครีมกันทั่ว TikTok
ไม่ได้นั่นแหละก็เลี่ยเลี่ยนั่นแหละ
จริงเหรอ
เออ
เลียแบบ
จะสิหาเฮ็ด
ไอศครีม
นั่นแหละสิโดนแบนดิ
ไอศครีม
ก็อย่าให้มันเห็น
โดนจริงเหรอทุกคนไอศครีม
ไม่ก็อย่าให้มันอย่าให้มันแบบอย่าให้มันมีเสียงแบบมันคล้ายๆไปไป
ไปดูด TikTok มันคิดเยอะขนาดนั้นเลย
โอ้ใช่ เอ ไอ มันจับแบบนั้นเลยจริงๆอย่าให้มัน
อ๋องั้นก็ไอศครีม
เออแบบนี้ได้ได้
ลิ้นได้ไหมไม่มีเสียง
ได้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 อย่าให้มีเสียงเออ
จริงหรือเปล่า ไอศครีมกุหลาบหอมโชะ
ได้
เราก็จะเป็นแบบถ้ามันมีอย่างนี้เยอะใช่ไหมใน TikTok
เออ
โอ้ เฮ้ยกูเริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวกูรอของขวัญ
โอ้ยเสียงเจ้าก็
ลีลาวดี
เขา อ่านอีกแล้ว
ไอศครีม ทำอย่างนี้ดิ อะไรอ่ะอ่ะตัวเหี้ยอะไรนะอ๋อร้องเพลงลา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  แล้วก็กลับมาแบบ ไม่ก็เราก็เป็น robot เลย robot ไอศครีม กุหลาบอเออมึงจะเป็นอะไรกูให้มึงเลือก
คอยสิเป็นคอยสิเป็นพ่อใหญ่
ขอบคุณครับหัวใจ อ่ะทำเป็นหุ่นยนต์
ทำหุ่นยนต์
อืม ทำหุ่นยนต์ขอบคุณของขวัญนะอ่ะขอบคุณของขวัญใครที่ส่งมาเมื่อกี้ด้วยนะครับอ่ะ ทำมือสิ
อย่างนี้เหรอ
อ้าวบัดนี้ต้องอินเตอร์มาแล้วมึงจะลำเหรอฮะ ทำมือเป็นหุ่นยนต์มึงจะแบบไปสอยแล้วอ่ะ
เออเออ
อ่ากูหลับมาแล้ว
กุหลาบหอมโซ่
อืม
หัวใจ กุหลาบหอมโซ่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  ลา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 
อะไรอะไรคือลาลาลา
ก็ดอกลีลาวดีก็ลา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 ดิก็ถูกแล้ว
อ่าอ่ะหมี
มีอุ้มใจ มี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 ซิมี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 
เมื่อกี้อะไรอะดูไม่ทัน
ก็เจ้ากับโบเบิ้งเนาะ
เออเมื่อกี้คืออะไร
เออ ที่หูบอก
อันนี้ TikTok มาอันใหม่ TikTok
ตอก
TikTok มา ไอศกรีม
ไอศครีม ไอศครีม
อย่าทำเสียงเออ
ไอศครีม
คิวกอดทำท่าคิวก่อนนะครับมาเรามาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันดีกว่าครับคนใน TikTok มาผมรู้แล้วเมื่อวานที่ผมไปงานกาลีน่ามาแล้วผมแบบว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เล่นเกมในกาลีน่าเท่าไหร่ลืมมาเรามาเล่นเกมแฟนพันธ์แท้ อาร์ โอ วี กันดีกว่าว่าใครจะทายถูกผมอยากรู้เหมือนกัน เอ่อขอยืม ยืมหน่อย กินไปกันเลยก็ได้อ่ะมีตอง อย่าลืมดูต่องด้วยนะครับผมช่วงนี้ต่องแบบคนดูน้อยมากขอบคุณอุ้มใจด้วยจะดูดวงไหมอ๋อไปเอาไพ่มาดูดวงหน่อยไปในรถเตี้ย ไพ่ไอ้นั่นอะไพ่ อาร์ วี เดี๋ยวดูดวงให้
ในกระเป๋าอะ
เออกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกโมงสี่เจ็ด
เออกับเลขเดิมนั่นแหละ
รหัส จำไม่ได้ สวัสดีครับเดี๋ยวผมดูดวงให้ด้วยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวผมดูดวงให้ อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวดูดวงให้เถอะไปหน่อยนิดนึง
ถามยังเขายังเล่นบอก
เถอะไปนิดนึงไม่ไม่ไม่กูจะ
ยัง
เอ่อ เมื่อวานไงแชทไอเค มึงนี่กลัวกูอ่านแชทจริงๆเลยเนาะมีความลงความลับไอเวน
ไม่มี เน่เน่เน่
ขอบคุณหัวใจธนูด้วย
อันไหน
ชัยวัฒน์นี่ไง เอ้ยเมื่อวานกูส่งไปไหนวะ กูส่งเข้ามึงแล้วอ๋อกูส่งเออ
เจ้าส่งหาคอยนั่นละ ก็เจ้าเลย
กลัวกูแชร์หรอ อ่ะสวัสดีครับเรามาทดสอบแฟนพันธ์แท้ อาร์ โอ วี กันดีกว่าขอบคุณน้องอ้อม เค พี สิบสอง ด้วยมาผมพร้อมอ่านอ่านอันนี้ละอ่านคอมเมนต์ละโอเคเราคุยของเราไปก็ได้ พี่ต่องตอนนี้คือต่องอินเตอร์นะครับทุกคนช่วยคิดหน่อยดิผมเอาต่องมาใส่ชุดนี้แล้วทำคลิปอะไรดีอะคิดไม่ออก คาโรบุตะ ขอบคุณหัวใจน้อง จี แอล พี มาเรามาทดสอบกันว่าใครเป็นแฟนพันธ์แท้ อาร์ โอ วี กันนะครับผมมา เรามาเริ่มทายกันฟังนะครับตัวละครนะครับตัวละครใดดังต่อไปนี้ ขอบคุณอุ้มใจขอบคุณน้องครีมด้วย ครีมแท้ปะเนี่ยไอ้เซ็ต ขอบคุณหัวใจด้วยครับมา อ่ะเรามาขอขอ iPad น้องแวนด้วยเดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไป
อุ้ย
หมอครับดูดวงให้หน่อยครับ
อุ้ย
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอบอมันมันสีลงแล้ว
มันไม่ลงหรอกแค่หินเองแค่หินเองมันไม่หล่นหรอกอย่าตื่นตูม
มันบ่ลงจังไหนล่ะ